สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็กลับมาพบเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้เราผัดเห็ดถอบใส่ผักหวานผัดผักหวานใส่เห็ดถอบนะคุณผู้ชม
ใช่เมื่อกี้คิดคิดชื่อเมนูไม่ออกแล้วว่าว่ามืออึ้ง
เหรอ ทำไมอ่ะ
<laughs> ไม่รู้ลืม
นึกจะเอาอะไรใส่ก่อน
ใช่
ระหว่างผักหวานกับเห็ดใช่ไหม
นั่นแหละ
เออเราใส่เห็ดก่อนแล้วก็ใส่ผักหวานที่หลังเนาะแล้วก็ผัดเห็ดถอบใส่ผักหวานคุณผู้ชมวันนี้นะครับผมของป่าทั้งคู่เลยนะครับ
ใช่ ไม่เคยกินผัดนะเนี่ยผม
อ่าลุยลุยมาข้าวเหนียวพร้อมนะครับผมและที่สำคัญเรามีไก่นะครับผม
อันนี้ก็ของป่าเหรอ
สอดออกมาจากในกระทะเมื่อกี้ หนังไก่ทอดกรอบครับคุณผู้ชมยังมีอยู่นะครับผมเราก็มากินกับนี่
มาจากป่าเลยคุณผู้ชม
กินกับ ผัด ผักหวาน
เห็ดเผาะเห็ดเผาะ
มาใครเคยกินบ้างเมนูนี้คุณผู้ชมมา
ไม่เคยกินนะเนี่ยผม
อันนี้ต้องรีบกินนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้หน้านี้นะครับเป็นหน้าผักหวานแล้วก็หน้าเห็ดถอบนะครับผมเราต้องกิน เยอะๆกินบ่อยๆ
อืม เด็ด
อื้อหือ
เห็ดมันหอมอะแล้วผักหวานแบบ หวานมาก
เป็นไง
หอมอย่าง
นี่ยังไม่เคยกินคุณผู้ชม
ครั้งแรกเลยที่เคยกินผัดแบบนี้นะ
เคยกินแต่แกงเหรอ
แกงกับสะเริ่มสองอย่าง
นี่เป็นไง
จะบอกจอนมา อันนี้ก็อร่อย
เจ้ามาตักหยักมือเลย
หืมแต่มันตักยากเหรอ ผมว่าช้อนง่ายกว่านะแต่แบบเฮ็ดคำใหญ่ๆอ่ะ
หมดหมดเร็ว
อืมข้าวหวาน ยังอ่อนนะ
ผักหวานก็ยังหวานอยู่นะเนี่ยถึงแม้ฝนจะตก อืม
มันตกสองสามวันที่แล้ว
อืม ผักหวานเขาต้องกินหน้าแล้งมันจะหวานอันนี้ฝนมันตกมาใส่แล้วมันก็ยังหวานอยู่เนี่ย
ดินบ้านเรามันดี
อือหือคุณผู้ชม
นี่ไปเก็บด้วยกินนะนี่ อันนี้อร่อย
ไก่ไว้ทีหลังคุณผู้ชมกินบ่อยแล้วนี่กินผักก่อน
เราเอาไก่มาเยอะกว่าเลยนะ
ของไม่เยอะไง เมื่อวานกินไม่หมด
ยังมันกินอย่างอะไร ไม่จัดไหม
อันนี้เป็นเห็ดถอบมันโคกคุณผู้ชม ใครเคยไปบ้านน้ำปาดมันโคกบ้าง
ไม่เคย
ไม่เคยไป เห็ดถือว่าอร่อยนะหอมๆอยู่ หอม เห็ดนี่ก็เป็นผิวดำเหมือนบ้านเรา
แต่ว่าสู้บ้านเราไม่ได้นะ
แต่เห็ด แต่เห็ดฟากท่าเป็นสีแดง
กลิ่นบ้านเรามันชัดกว่านี้อ่ะ คือต้มนี่คือแบบกลิ่นฟุ้งทั่วบ้านอ่ะ
เนาะ
ฮะ
ต้มปุ๊บได้ได้ได้กินสามบ้านเจ็ดบ้านมันอ่ะถ้าต้มเห็ดถอบบ้านเฮาอ่ะ
อันนี้ก็เบอร์แล้วสามบ้านเจ็ดบ้าน <laughs> มันต้องต้มหม้อใหญ่แล้ว
อืมได้กินไงกินโชยไงลมล้มตีไปไง
อ๋อ
ล้ำอ่ะ เว้ย กัดปาก
เนี่ยล้ำบล้ำอาหารกันละ
บร่างกายเสียใจเขาเนี่ย
เสียใจแน่ ไม่ง้อเลยกินนี้
อันนี้ก็ผัดใส่น้ำมันหอยธรรมดาคุณผู้ชมอร่อยผัดอย่างนี้ก็อร่อย ใส่อะไรบ้างบอกคุณผู้ชมดู
ก็มีพริกมีกระเทียม น้ำมันหอย รสดีเอ้ยชูรสดิใช่ไหมพี่เกมเอาง่ายๆก็เหมือนทำผัดกะเพราแหละแต่แค่ไม่ได้ใส่ใบกะเพรา มันก่อน <laughs> เหมือนกันนะ มันไม่แตกต่างกันหรอก
คือแบบ ผักหวานมันไม่จืดอะคุณผู้ชมผักหวานมันหวานอะ
อ่ะ
เห็ดมันก็หอมหวานอะ
มันกินมันอ่อนทุกยอดเลยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาแกงเห็ดถอบใส่หน่อไม้อีกคุณผู้ชม
โอ้
ของป่าชนของป่าเนี่ยอร่อยนะ
รู้สึกว่าพอผักหวานเริ่มหมดเห็ดเริ่มโผล่ <laughs> เห็ดอยู่ข้างล่างนี่อยู่ตรงนี้ นี่ เนี่ย
เห็ดตั้งหนึ่งลิตรคุณผู้ชม ผักหวานสองถุงใหญ่ เดี๋ยวผมเก็บไว้ ครึ่งถุง เอาไว้แบบ ตอนพรุ่งนี้ได้แกงแกงผักหวานใส่ไข่มดแดง
หาไม่ยังอ่ะ
เดี๋ยวไปหาต่อย
ยังมีอีกเหรอ
นี่
ทำไมยังโอ้นี่
มีอยู่ไข่มดแดง
<laughs> รังนี้เราเลี้ยงไว้เลยเนี่ยรังเนี้ย ข้างหน้าเลยคุณผู้ชม
ไม่มีไข่
น่ะ
ไม่มี
ได้กินแต่ของดีๆนะ
ลืมไข่ กินอิ่มแล้วไหมไม่จะบอกไข่เฮ้อ อื้อหือสงสารไก่
หมดตัวเองเป้งแต่ไข่บอกนี่เลย
ไก่ก็อร่อย
ข้าวกระลำ
ข้าวนอนหนุนเนี่ย
กินมั่งเนี่ยมันน้อยใจ ไก่
บ้านเราชอบเนาะชอบข้าวเหนียวคุณผู้ชม แต่กินกับข้าวเจ้าก็อร่อยนะเนี่ยผัดเนี่ย
ชอบคุยชอบเขี่ยครับข้าวเหนียว ส้มตำก็ต้องข้าวเหนียวข้าวเจ้าไม่ได้เลย
ไม่มีแรงครับกินข้าวเจ้าไม่มีแรงคุณผู้ชม แต่ขูดดินนี่สามป๊อกนอนหลับเลยอะ
อิด
ข้าวเหนียวนี่แบบ อึดครับผมอึด
คนเมืองต้องกินข้าวเหนียว ทำไมฝรั่งเขากิน ข้าวเจ้าเขาตัวใหญ่กว่าเราเลย
ไม่ใครว่าเล็กพริกขี้หนูอะ
อ่ะ คนไทยเหรอ แข็งแรงแข็งแรง
มด
มีหมดหมดเลย แต่ก็หมดไปเยอะนะเมื่อกี้ปั้นคนนี้นะ โอ้โหนี่เมื่อกี้ กินข้าวแกงเก่ง ทำอะไรมาเนี่ย
สุกสุกสุกหากินน้ำมัน
<laughs> หวายอ่ะมาเคยอ้วก
กินไก่นอนมาก่อนนะคุณผู้ชม
เอ้า
อ้าวลูกทำไมอ่ะ
จะไปกินด้วยอ่ะ
ไม่ต้องมา
เมื่อแต่นั่งกินอย่างคุณผู้ชม แก้นนะ ไปไปละ แก้ข้าวเหนียวอ่ะ ไก่เยอะมากเลย
ไอ้น้องเนี่ยเดี๋ยวน้องนั่งรอ
อืม อืม
น้องข้าวโพดนั่งรอนะ
ข้าวโพดเอา
เออให้หมากินด้วย หมาเฝ้าบ้านนะคุณผู้ชม น้องนี่เฝ้าบ้านอย่างดีเลยคุณผู้ชม
ไปเข้าไม่ได้กัดเลย แต่ของบ้านเรากัด
มาเรากัด
เราดี
อยากให้กัดไอ้น้องทอดทีนะคุณผู้ชม
จะว่าไปผมมันอยู่นี่ไม่เคยรู้ข้าวโพดกัดเลยนะ
ก็ แฟนมันอ่ะมันจะกัดได้ไงล่ะตอนตอน
คนมารอปะ
ตอนนั้น
คือหมาก็ยังไป
ตอนนั้นก็นอนกอดมันอ่ะ
คือตอนมาใหม่ๆก็ยังไม่หล่อ มันก็ยังบอกกัดแหละจังหวะ
อืม
มันแค่ขู่ยังแต่ก็เกือบโดนกัดเหมือนกันนะ
มันเวทนา มันเวทนาคน
<laughs> ไม่เกี่ยวแล้ว
มันมันเห็นเป็นเจ้าเงาะไม่ไม่กัด
เดี๋ยวไปปิ้งกินนะเย็นเนี่ย
เป็นดาราเป็นดารา ผัดเห็ดถอบอ้าย ล้ำ
สุดยอดล้ำแต่ ไม่ได้อวยคุณผู้ชมลองไปทำดู เมนูนี้ผ่านเลย
ถ้าจะอร่อยต้องวัตถุวัตถุดิบต้องสดใหม่นะคุณผู้ชม ถ้าผักหวานไม่อร่อยก็ไม่หวานไม่อร่อยนะ
ใช่
เห็ดถอบไม่เห็ดถอบไม่อร่อยก็ไม่อร่อยนะ
คือเครื่องปรุงเราไม่ต้องอะไรมากเลยแค่วัตถุดิบมันสดอะคืออร่อย
ผักหวานต้องหวานไม่ผักหวานเก่าผักหวานนี่ต้องแบบไม่จืด เห็ดต้องใหม่นะครับผมเห็ดนานก็สาบนะครับผม และเห็ดที่ดอยที่เห็ดไม่อร่อยก็ไม่อร่อยมันจะมีเห็ดเห็ดฝ้ายเห็ดถอบฝ้ายเห็ดถอบหนังนะครับผม เห็ดถอบฝ้ายจะอร่อยคุณผู้ชม
สรุปคือต้องมากินเราภาษาครับ
อ่า
มันถึงจะล้ำต้องมาเราภาษาเขานั่นทีเดียว
มากินในห้องผมอ่ะอร่อยมาก
มากินเราภาษาเยอะๆแต่อย่าไปกินในห้อง บอก
ผมมีในห้องเห็ด
ผมมีข้าวเห็ดนะกิจุ จอดมาหัวพีเดียวเลยเนี่ย เหมาะ
มันเป็นกุศโลบายคุณผู้ชมมาช้อนมาก็หมด เห็ดถอบอ่ะ
ถ้าเป็นคลิปผมผมก็เอาช้อนมา
ก็เรื่องของคุณ เก็บไว้กินมื้อต่อไปก็ได้ จับนี่ก็ไม่แห้ง อาหารตามฤดูกาลคุณผู้ชมมันอร่อย
ของป่า
อยู่บ้านได้กินอาหารตามฤดูกาลตอนผมไปอยู่กรุงเทพนะหิวมากเลย ไม่มีให้กิน
มีเงินว่า มีเงินก็ใช่จะไม่ได้กินนะเนี่ย
ซื้อไม่ได้ ไก่มาเกอร์แล้ว เฮ้ย
มืด
ฝนมืดมา
ก็บอกแล้วอย่าเอามาคู่กับของที่มันอร่อย
มา
มันจะเป็นยี่อะ
อืม ของเนี่ยแบบไม่เคยกินอ่ะคุณผู้ชมมันก็จะ เราก็จะกินนั่นยังไง นานทีกินอ่ะเนาะ กินบ่อย
ลองอะไรที่มันแปลกใหม่นั่นลดไปแล้วกิน
แม่นี้เรากิน เก็บไว้กินตอนไหนก็ได้ไงแต่เนี้ย
นานๆที ก็ต้องรีบสวยอ่าเหมือนที่พี่เกมบอกคลิปนั้นอ่ะ ต้องกินของที่มันอร่อยกว่าก่อน ทำถูกไหมเนี่ยผมทำถูกไหมเนี่ย
โอ้ อ่ะรีบกิน
กินไก่ไปชิ้นเดียว <laughs> โอ้โหอร่อยจริงมันเนี่ย คำสุดท้ายนะขอคำใหญ่ๆนะครับ
เมื่อเข้ากับละลายหมดฮะ อืม นี่แหละครับคุณผู้ชม
อืม
เงาะยังไม่ถอดรูปครับ ก็จะกินแบบนี้แหละ
อืม อืม สด
เราวันนี้ไม่ได้เป็นเงาะเนี่ยคุณผู้ชมตัดผมใหม่แล้ว วันนี้เป็นเออแทน
ไอ้อย่างวะถ้าบ่ตัดก็มันก็เออมันก็บ่รอ คือต้องตัดตรงอะไรถึงจะรอ
บางคนมันบรอ ตัดเนี่ยมันก็บรอ ตัดก็รอบรอบอตัดก็บรอ
เดี๋ยวจะไปทำทรงเกาหลีครับเดี๋ยวผมจะไปยืดผมแล้วก็ทำสีผมใหม่
อือหือ ผมเดี๋ยวคลิปนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับ